เอานี่วางไว้บนข้างบนผลไม้ลอยเลย
โอ้ยอย่าเพิ่งเครียดครับ
สวัสดีครับป้าแหม่ม
<laughs> สวัสดีครับ ป้าเห็นน้องพร้อมกำลังวุ่นวายอยู่กับการที่อยากจะทำอะไรใช่ไหมคะผลไม้ขนมปังแล้วก็นมเราเอามาผสมผสานกันทำยังไงดีให้เป็นคัสตาร์ดหน้าผลไม้ น้องพร้อมเดี๋ยวเรามาทำตัวคัสตาร์ดก่อนที่เราจะไปทำขนมปังก็จะมีแป้งเกลือนิดนึงแล้วก็น้ำตาล
เนย
เดี๋ยวเรารอให้ตัวคัสตาร์ดเนี่ยเย็นหน่อยช่วงรอเนี่ยเราไปเก็บขนมปังกันครับ เด็กสมัยนี้ดื่มนมน้อยลงเราก็ลองมาแปรสภาพเปลี่ยนเป็นนู่นเป็นนี่ให้เด็กๆได้ดื่มนมแล้วก็ได้ทานนมในรสชาติต่างๆเรียบร้อยคราวนี้เราจะเข้าตู้อบกันแล้วครับ เป็นไงสวยไหมครับ
สวยมากเลยครับ
กินเลย อร่อยมากค่ะ
สำหรับใครนะครับที่อยากเอาเมนูนี้ไปเป็นไอเดียในกิจกรรมวันดื่มนมโลกนะครับก็สามารถไปทำตามได้เลยนะครับ
น้องพร้อมตวงนมหน่อยลูก ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ขวดแล้วเดี๋ยวเราจะตกแต่ง
คนให้มันเข้ากลาง
ใช่
หอมนะฮะมีความมันมีบลูเบอรี่จริงๆให้เคี้ยวหนึบๆอยู่ในนั้นด้วยนะฮะที่สำคัญเลยนะครับเราก็มีนม Thai-Denmark นมโคสดแท้นะครับที่มาจากพี่ๆเกษตรกรนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเพราะว่าอร่อยมาก
ค่ะ 22 ปีแล้วนะคะที่เราพยายามที่จะรณรงค์ในการที่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาดื่มนมแล้วก็ 80 กว่าประเทศที่รณรงค์ให้ประชากรของแต่ละประเทศเนี่ยหันมาดื่มนมกันเถอะค่ะแล้วทุกท่านจะมีพลานามัยได้สมบูรณ์ทุกเพศทุกวัยสามารถดื่มได้นะคะขอบคุณมากค่ะ